วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอกกันก็ว่าวันนี้จะแบบว่าถ่าย vlog นะครับ Sunday vlog อะไรอย่างงี้ ใครกดกิ่งวะใครมา
สั่งอะไรเปล่าเฮ้ย
เฮ้ยเด็กเหรอเด็ก ฮะ เฮ้ยสวัสดีครับ
ดีครับ
ชื่ออะไรเดี๋ยวก่อนมาอยู่นี้ทำไมคนเดียวเนี่ยมาอยู่หน้าบ้านพี่คนเดียวได้ไงเนี่ย ชื่ออะไรครับ
จูฮาโป
ชื่อฮัปเปอร์
ป๊าป๊า
ฮะอะไรนะ
ป๊าป๊า
ใคร
ป๊าป๊า
อยู่
ลูกใครเนี่ยลูกใครเนี่ย
ทำไมเรียกเอ้ยเดี๋ยวไปไหนไปไหนไปไหน
ลูกกลับมาก่อนลูก
ดูก่อนคนไหนป๊าป๊า
ป๊าป๊าไปแล้ว
ชี้เลย
นี่ไงหลักฐานชัดเจนเลยมี GR มาด้วย
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ
ป๊าอันนี้
ป๊าป๊า
ได้
เหรอ ตายแล้วสงสัย แล้วมายังไงเดี๋ยวก่อนมายังไงมาคนเดียวเหรอครับ
ได้
เฮ้ยอย่างนี้เดี๋ยวพาน้องเข้าบ้านกันดีกว่าเข้าไปชอบรถคันนี้ ผมไม่มีลูกกันตอนไหนวะโอเคสงสัยวันนี้ผมจะต้องเปลี่ยน plan แล้วผมไม่ต้องเลี้ยงลูกแล้วเลี้ยงไม่เป็นนะ
ผมก็เลี้ยงไม่เป็น
เดี๋ยวก่อนโอ้โหเดี๋ยว
จี้เยอะ
ผมก็เลี้ยงไม่เป็น
เดี๋ยวนี่คือแบบมินิ Patrick อันเนี้ยไปเดี๋ยวเข้าไปในบ้านก่อนเดี๋ยวเข้าไปขึ้นไปข้างบนก่อน
ไม่เอา
มานี่ก่อนมานี่ก่อน
ขอบคุณครับไป
เอา
เอาคันไหนเอาคันไหน
เอาตอนนี้
เต้นก่อนเต้นก่อนเต้นก่อน
เต้นอะไร
โอ้ my god พี่ Patrick ต่อมานานมาก no ยังไม่เสร็จเลยต่อมาปีกว่าเลย1,000 ชิ้นยังไม่เสร็จเลย
โอ้โหโอ้โห
ไม่นะครับเปอร์
โอ้
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นฮับเปอร์ใจเย็นไม่เอาฮับเปอร์ห้ามโยนเข้าใจไหมห้ามโยนโอเค โอเคนี่มินิ Patrick เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮับเปอร์ฮับเปอร์ เฮ้ยฮับเปอร์ฮับเปอร์ใจเย็นใจเย็นฮับเปอร์ระวังล้มนะ เฮ้ย ไปไหนไปไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น
แม่ แม่
เล่นเบาๆฮับเปอร์เดี๋ยวอากงได้ยินเล่นเบาๆ เดี๋ยวหลบหลบก่อนฮับเปอร์ฮับเปอร์หลบก่อน
เสียงอะไร
ปัก
อ้าวลูกใครอ่ะเด็กใคร
เด็กเด็กอ้าวฮับเปอร์บอกให้แอบแอบก่อนฮับเปอร์
ใคร เสียงดังเลยนะ
เอาแล้ว
จบละ รู้จักแล้วเหรอ
แอบไหน
เอ้ารู้จักแล้ว
แล้วหนูเป็นใครแล้วหนูเป็นใครเนี่ย บอกให้แอบ
อาเปอร์สวัสดีอากงก่อนสวัสดีสวัสดี
แล้วลูกใคร
Patrick ยังไม่แน่ใจเลย Patrick ยังไม่แน่ใจเลยว่าลูกใช่ลูก Patrick หรือเปล่า
แล้วอยู่ไปมีตอนไหน
ก็เขา3 ขวบแล้วอ่ะ ก็
3 ขวบ
ใช่
อยู่ยังไม่จบมหาลัยเลย เอ้าแล้วแม่คือใครแม่หนูคือใคร
แม่หนูไปจะนอน
แม่หนู
ไปทำงาน
ด้วยขยันขนาดนั้นเลยเหรอ
จบแล้ว
ฮะแล้วแม่เขาคือใคร
ยังไม่รู้เลย
เฮ้ย ไปหาแม่มาเลยไป
โอ้ ตายแล้วตายแล้วแม่คือใครเนี่ย3 ปีที่แล้วช่วงนั้นก็เยอะซะด้วยเรา อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
รุ่นนี้นานสต็อปทานอยู่ไหน
ทานอยู่ไหน
สวิตช์ปิดเปิดอยู่ไหนเนี่ย
ไม่เอา
อุ้มเด็กไงอ่ะอุ้มเด็กไง
มึงอุ้มเหมือนแมวเลย
อุ้มยังอุ้มไม่เป็นเลย
อุ้มเป็นนี่ไงใช่ไหมฮาร์เปอร์
แมวเขาพูดไปเอาแมว
หาแมวไปอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไปเอาแมว
เจอแมวแมว
น้ำหนีอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนุกอันนี้ลูกชาย Patrick เองไม่รู้มาได้ยังไง สวัสดีพี่นุกก่อนครับ
ส
วัสดีค่ะ
นี่พี่ชาย
พี่ชายวาก้า
น่ารักไหม
อุ้ย
โอ้โอ้โอ้อย่าเตะอย่าเตะโอ้โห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 เอาละ
งานหนักแล้วเพื่อนๆวันนี้
เอาไงดีทั้งคนทั้งแมวเลย
เฮ้ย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 
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วลูกเดี๋ยวมันกัด
ไม่เอาไม่เอา โอ้เจมดูแลด้วยดูแลทั้งแมวดูแลแมวด้วยดูแลคนด้วย
เลี้ยงแมวก็พอทนละ เลี้ยงคนด้วยอะไรวะเนี่ย
เอาละไปเลยฮาเปอร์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 
แล้วมันลาบูอะ ฮาเปอร์ฮาเปอร์ฮาเปอร์ดูนี่
อะไรเนี่ย
นี่นี่นี่ลาบูบูบิตจู ไอ้ดมลูกขาดลูกไม่ร้องไม่ร้องครับไม่ร้อง
ไม่ เอาไหมเอาไหม
เอาตับ
ไม่ให้
ให้
เอาไหม
ให้เอาตับ
ไม่ให้
ให้
เฮ้ยเฮ้ยเสียงดังนะเอาไหม
ไม่เอา
ให้
ให้
ฮาเปอร์อันนั้นไม่ใช่นี่ของเล่นป๊าป๊าอันนั้นของเล่นป๊าป๊า อันนี้ของเล่นป๊าป๊า
ไม่เอาตอนเย็น
เก็บ
เก่งมาก
มาก หลายที่เล่นซนกันเสร็จนะครับพวกผมก็ต้องออกไปซื้อของให้ลูกใช่ไหมครับผมก็เลยว่าจะถามเขาว่าอยากจะไปไหนดีฮาร์เปอร์อยากไปไหน
ปูไปโลตัส
ได้เดี๋ยวไปโลตัสนั่นแหละครับเขาก็ตอบว่าเขาอยากไปโลตัสเพราะฉะนั้นผมก็ต้องตามใจลูกผมนะก็ต้องไปโลตัสกัน
อายุปูโลตัส
อ๋อขอลูกโป่ง
ขอลูกโป่งอันนี้ลูกชายครับ3 ขวบแล้วแต่ว่าเพิ่งได้เจอพ่อวันนี้ โอ้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอเคฮาร์เปอร์เดี๋ยวเราจะสอนให้ฮาร์เปอร์เป็น vlogger ฮาร์เปอร์ต้อง vlog นี่ฮาร์เปอร์ฮาร์เปอร์ถ่ายตัวเองถ่ายก่อนถ่ายก่อน
ไม่จับ
อันนี้ เห็นนะเห็นตัวเองนะเห็นนะ
เห็นครับ
โอเคถือไปนะ
เอาอัน
ใช่อย่างนี้แหละเจ้านี้เหรอดูกล้องนะฮาร์เปอร์ถ่ายด้วย
ถ่ายด้วย
เอาอะไรชี้
เอาอันนี้
อันนี้เหรอเอาทำไมอันเดียวเอาหมดเลย
เอาอันนี้
เอาไข่ ไข่หมดเลย
เอาหมดเลย
เอา เอาหัวละเหรอเอ้ยของดีของดี
ของดี
เอามาเลยเอามาเลยหยิบมาเลย
โอ้
เออ เอานี้ด้วยไหมอันนี้ก็อร่อยถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วยสวัสดีครับฮาร์เปอร์ครับ
เอาไปตับเดี๋ยวเอารถเอารถ
เอาใส่เลยครับใส่เลย
เอาอันนี้
โอเค
เอาอันนี้
เอ้ย ใส่เลยใส่เลย
ลูก เอาอะไรอีกไหมเอาอะไรอีก ไปเอาอะไรอื่นบ้าง
ป้าป้า
เฮลิคอปเตอร์กี่อันแล้วเนี่ย
เอาอันนี้ ไม่เอา
เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์
นี่ไหม
อ่ะ
ไปละ
เอาขาติดขาติด
เดี๋ยว ใครเนี่ยใครเนี่ย
เอ้า ไม่ได้มีคนมาช่วยดูแล้ว อันนี้ลูกชาย
ลูกชาย
เพิ่งรู้เว้ยคือไม่รู้เว้ยว่าแบบเมื่อไหร่อะไรยังไง แต่วันนี้มาโผล่หน้าบ้านนะ3 ขวบแล้วก็ในช่วงเวลาแบบอยู่มหาลัยอ่ะ เอาไป อยากกิน
เอานี้ไหมเอานี้ไหมอันนี้สอนเด็กให้ spoil ป่ะครับเนี่ย
ไม่ครับอันนี้เขาเรียกว่าอยากได้อะไรต้องได้ <laughs> อัปเปอร์ชอบโอริโอป่ะ
ลูกยังไม่ได้ตอบเลยนะ
อาร์เซนอลไหมลูก
อาร์เซนอลไหม
อันนี้ไหมลูก
เอาจ้ะ
เอา
วันเกิดแล้ววันเกิดเพื่อน
เราได้มุกตลกคาเฟ่แล้ว
แต่ได้ดำอ่ะรู้จักไหมลูก
อันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่าเอาไหนครับเปอร์
เอาเยอะ
หมดเลย จ้ะ โอเคครับมา
พูดแต่เป็น
ไม่ได้เจอกันตั้ง3 ปีมีแฟนยังครับเปอร์ครับ
เดี๋ยว
มีแล้วเหรอ
เจอ
อุ้ยมีแฟน high five high five high five ก่อนครับเปอร์ เออมันได้อย่างงี้สิครับ ลูกพ่อฮับเปอร์กินนี่ไหม
กินได้
เอ้ยกินหมดเลยอ่ะเก่งจัง
อันนี้อร่อย
อร่อยใช่ครับฮับเปอร์ครับฮับเปอร์ชอบสีแดงหรือสีเขียว red หรือว่า green
เอ๊ะ
red
ใช่ อันนี้ก็อร่อยอันนี้ อันนั้นไม่ใช่ <laughs> สองชิ้นถูกกว่า ไป ไปไปเอาลงไป
เอาเยอะ
โทษนะครับ เด็กอายุประมาณเนี่ยครับ3 ขวบแบบควรดื่มนมอะไรครับ
ปกติน้องเคยทานนมอะไรหรือยังคะ
ไม่แน่ใจครับวันนี้เจอวันแรกเนี่ยครับ ใช่ครับเพิ่งรู้ว่าผมมีลูกอะไรอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยมันจะมีเอทิโคกมีไฮคิวมีเอ็นฟาค่ะ
อ๋อนี่ไปจบไป
5 minutes later.
ฮาร์เปอร์ไปไหนวะเขาเร็วมากเลย เมื่อกี้เห็นแป๊บเดียวก็ถือกล้อง vlog ไปแล้วนะประชาสัมพันธ์อยู่ไหน ตายแล้ว
ดีครับ
ประกาศหาคนได้ไหมชื่อฮาร์เปอร์
เด็กชายเหรอครับ
ใช่เด็กชาย
อายุประมาณ
3 ขวบ
โปรดทราบท่านผู้มีอุปการะคุณท่านใดพบเห็นเด็กชาย อายุประมาณ3 ขวบ ชื่อน้องฮาร์เปอร์ กรุณานำส่งที่จุดบริการลูกค้าขอบคุณครับ
วันนี้ บ้าบ้าไปไหน บ้าบ้าหายไปไหนอยู่
ไม่รู้เดินไปไหนแล้ว ไม่ได้ยินเสียง
นี่เสียงกรี๊ด เอ้าไม่ใช่
ผิดคน โอ้ my god ฮาร์เปอร์
ฮะ
ฮาร์เปอร์ ฮาร์เปอร์ทำอะไรเนี่ย เละหมดแล้วเนี่ย
เอาไหนบ้าง
เอาอันนี้เอาอันนี้
โอเค ที่เหลือไม่เอานะ ที่เหลือเก็บ
ไม่เก็บ
ไม่เก็บ
เอาไหนบ้าง เอาไหนบ้าง
เอายกไป
โอเคนี่เอาโอเค
โอเคเอาแต่ว่าต้องเก็บที่เหลือ
ที่เหลือเก็บ
เก็บ
ไม่อันนี้ไม่เก็บ อันนี้ถือ
อันนี้เอานี้เอาแล้ว เอาแล้วซื้อแล้ว โอเค สัญญา สัญญาเป็นแนวแก๊งหน่อยชนแก๊ง ไปจ่ายตังค์
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวหายอีก
เอาจริงๆบอกว่าเป็น daddy นี่ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ
อันใจอาจจะปะ ปะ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 
ครับ
รถจะให้หน่อย
เฮ้ย เอาทองดีกว่าลูก ทิ้งรถไปเถอะลูก ทองดีกว่าลูก
อุ้มยังไม่เป็นเลย
อุ้มโอ้อุ้มไม่เป็นทรงเลย พี่ครับ เด็กขนาดนี้ควรใส่ทองประมาณกี่บาทครับ
ไม่
เอาจริงเหรอบอกว่า
อย่าพูดใจตอน
ใส่ใส่ใส่
ใส่ทองเดี๋ยวลูก
daddy อยากให้ใส่
ไม่ใจตอนอย่าพูดใจตอน
รถไม่เอาลูก เอาทองดีกว่าลูก
เออ
จะเอาตุ๊กตาหรือเอาทอง
เอาตุ๊กตา
อ้าว จบแล้วป๊าป๊าให้ลูกเลือกได้เลย เอาไหม
ไม่เอา
เออ
ดีว่ะ
แต่อันนี้
รู้จักประหยัด
โอเคลูก ประหยัดไม่ได้เยอะเลย
ตอนนี้พี่ เขายังคิดตังค์เลย
สงสารพี่ครับ
ไป
ทำอะไรลงไปเนี่ย
ลูกกินเยอะครับ
โอ้ยาวเป็นพวงมาลัยนักร้องเลย นี่คือใบเสร็จ
โทษนะครับ โอริโอไหมครับ ครับผมครับผมกินไม่หมดพี่
ซื้อมากินไม่หมดเหรอ
กินไม่หมดพี่ครับผมครับ แล้วผมก็ต้องมาเช็คดูนะครับว่าลูกชายผมฉี่หรือเปล่าแล้วเสร็จแล้วก็ฉี่จริงๆด้วยก็เลยต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมให้เขานะครับ หลังจากนั้นนะครับพวกผมก็เลยพาเขาไปเล่นต่อที่ Harborland นะครับแล้วก็พูดเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ผมเข้า Harborland No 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 no
นี่อะไรเนี่ยนี่เลี้ยงหรือแกล้งวะเนี่ย เออโอเค โอ้ย เด็กตายดิ เอ้าอะไรเนี่ย เออใช้ได้เลย
เอาละ
โอ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
จับเบอร์ด้วย โอ้ตะเท่าโอ้ยตะเท่า
ฮาร์เปอร์เดี๋ยวเล่นซ่อนแอบกันโอเคไหมเดี๋ยวฮาร์เปอร์เอากล้องไปแล้วเดี๋ยว
แอบกัน
daddy วิ่งมาหาโอเคไหมโอเคไหม
ไม่
โอเคไม่
สวัสดีครับ
โอเค
หนึ่ง สอง สาม สี่
หนีหนีหนีไปเร็วไปเร็วหนีหนีโอเค โอ้ยใจเย็นดิ
เอาจริงๆแล้วแบบว่ามีลูกคนหนึ่งไม่ง่ายนะแบบคนที่ไม่มีลูกอ่ะจะไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว หาเปอร์ไม่ได้เหรอ หาเปอร์ไม่ได้เหรอ
จริงๆแล้วแบบว่าเปิดประสบการณ์ใหม่ให้สำหรับผมเลยนะครับแบบว่าการที่แบบว่าเลี้ยงดูเด็กอะไรเงี้ยปกติผมไม่เคยเลี้ยงดูเด็กมาก่อนเลยนะ
ปกติผมไม่เคยเลี้ยงดูเด็กมาก่อนเลย
อ๋อ ใช่
จะปิดแล้วนะยังหาฮาร์เบอร์ไม่เจอเลย
ไป
เกมผี
เอาฮาร์เปอร์ เอาไม่ใช่เหรอ
คนนี้เหมือนพี่มาก
เอาจริงเหรอเฮ้ยหรือว่าคนนี้ หรือว่าคนนี้ลูกผมอีกคนนะ
ไอคนนี้คนเหมือนพี่
เจมบอกว่าเหมือนเหรอ
เหมือนพี่มาก่อน
เหมือน
เป๊ะเดี๋ยวทรงเดียวผมทรงเดียวกันนั่นแหละ
เฮ้ยหรือว่าลูก
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่เหรอสวัสดีครับ ชอบเบนเทนเหรอเฮ้ยชอบเหมือนกันไหนดูหน่อย โห ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ ชื่อเบนเหรอไปแล้วลูกผมเดี๋ยวพ่อแม่เขามางงว่าแบบไอ้ผู้ใหญ่สองคนนี้ เอ้า
เอ้า
ฮาร์เปอร์หาอยู่ตั้งนานเจอตัวแล้ว สรุปใครเด็กกว่ากัน
คุณต้องพบแพทย์
ทุกท่านที่พาน้องๆมาร่วมสนุกกับเรา
เอา
โอกาสหน้ากลับมาเล่นกันอีกนะคะ
ตอนนี้จะ3 ทุ่มแล้ว จะปิดแล้ว กลับบ้านได้แล้วเด็กควรนอน
ไอ้สำเนาถูกต้องนี่ลูกพี่ Patrick แน่นอน ดึกขนาดนี้ยังเล่นอยู่เลย
อ๋อ
เล่นอยู่เลยทำเราถูกต้อง
เดี๋ยวโตอีกนิดนึงอ่ะอีก2 ปีก็เดี๋ยวจะอยู่เอกมัยทองหล่อ
ก็ประมาณเที่ยง
พาเที่ยวแล้วพ่อพาเที่ยวแล้ว
เที่ยงคืนตีหนึ่งเงี้ย
วันนี้ก็สนุกกันเยอะแล้ว จริงๆก็ยังไม่ได้หาแม่นะเดี๋ยว episode ต่อไปแต่ผมว่า
ถ้าเพื่อนๆอยากรู้
เออช่วยไลค์และ
ถ้าเพื่อนๆอยากรู้
subscribe ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าชอบอะไรอย่างงี้นะ ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบ episode นี้อะไรอย่างเงี้ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ subscribe ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวครั้งหน้า เดี๋ยวตามหาแม่
อากงยังงงอยู่เลยว่าแม่เป็นใครเนี่ย
ถ้าคิดว่าคนไหนคือแม่ช่วยส่งDM มาหาผมนะครับว่าคนไหนคือ
แชทแตกอะ
โอเคก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูคลิปจบงานไปละสวัสดีครับ
พัปเปอร์โอไหมโอพี่เขาหน่อยไหม
คุณยาย
โอเอนะโอเอ
โอ้ย
อ่ะถือเองถือเอง
โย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 
Yeah, boy.